ครับท่านผู้ชมผมบล็อกเกอร์ราศีสไลหรือว่าที่รู้จักกันเป็นอย่างดีใน โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต ก็คือบล็อกเกอร์ราศีสไลมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา เที่ยวที่โรงเรียนศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ สนับสนุนโดยกองทัพเรือและการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ที่นี่จะมีทางสะพานไม้เข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในมันสวยงามแค่ไหนครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับว่าตรงนี้มันสวยงามแค่ไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นป่าที่ร่มรื่นเป็นป่าชายเลนนะครับ มีต้น โกงกางเอยหรือว่าต้นเดี๋ยวต้นอะไรมาดูกันนะครับ มี ต้นเป็นต้นโกงกางแล้วก็เป็นมีตรงนี้จะมีปูแสมนะครับ เดินเข้ามาดูข้างในกันเลยนะครับ ว่า ความร่มรื่นนี่สวยงามแค่ไหนท่านผู้ชมมาเที่ยวได้นะครับ ที่ ศาลพระฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับ หรือว่าป้อมพระจุลที่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานไม้ ตรงเข้าไปเป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาป่าธรรมชาติของป่าชายเลนนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ยังเช้าๆยังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่ดูนะครับ มี เป็นบรรยากาศของป่าชายเลนท่านจะมองเห็นถ้าดูดีๆก็จะเห็นพวกปลาตีน พวกปูแสม พวกอะไรเยอะแยะนะครับบางบางครั้งก็เห็นนกนะครับ มีนกด้วยครับ เดี๋ยวเดินตามผมเข้ามานะครับดูมาดูกันครับข้างในนี่ครับ เดินมาก็จะเป็นทางสามแยกเดี๋ยวผมจะแยกไปทางขวานะครับ ผมจะแยกไปทางขวาทางนี้มันอยู่ติดทะเลพอดีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับร่มรื่นเย็นสบาย ท่านผู้ชมท่านใดว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่นี่มาศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ ที่ฐานทัพเรือกรุงเทพหรือว่าป้อมพระจุลนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ แล้วผมก็เดินทางมาตรงนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ พอเดินมาหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อมันหักนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ให้มีการแก้ไขกันด้วยนะครับ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ไม่ทราบว่าเห็นหรือยังครับ เห็นเห็นมันมันหักหรือยังครับตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทะเลครับ มองไปก็เป็นทะเลกว้างวันนี้น้ำลดนะครับ วันนี้น้ำลดครับป่าชายเลนก็เลยเป็นอย่างสภาพที่เห็นนี่แหละครับ นี่เป็น เป็นระดับน้ำลดลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับ นี่ครับบริเวณพื้นที่โดยรอบๆของป่าชายเลนของ เอ่อป้อมพระจุลเขานะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมก็พาเดินตรงเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้แดดร้อนจัดนะครับ นี่ครับมี ต้นลูกจากด้วยนะครับในนี้เนี่ยชาวบ้านเขา เอาไปทำอาหารกินได้นะครับลูกจากแบบนี้ครับ เดินมาถึงตรง ที่เป็นกระท่อมที่พักแล้วก็รู้สึกเหนื่อยครับ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ เดี๋ยวขอพักกันเดี๋ยวเดินมาดูก่อนครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ครับที่ตรงนี้ โอ้เป็นสะพาน ไม้ที่หักนะครับเราเดินต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ เอ๊แต่ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เขามาทำการซ่อมแซมเลยครับตรงนี้น่าจะยังขาดงบประมาณอยู่นะครับเดินไปต่อไม่ได้ผมว่าจะ เข้าไปชมข้างในแต่ว่าก็เดินต่อไปไม่ได้แล้วครับสุดตรงนี้ ตรงนั้นเป็นสะพานหักสะพานขาดพอดีครับ โอเคต้องเดินกลับไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมโอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชมนอกจากจะมี ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนแล้วก็ยังมีเรือ เรือลำใหญ่นะครับให้ผู้ชมได้ขึ้นไปเยี่ยมชมได้นะครับชื่อว่าแม่กลองนะครับ เป็นเรือรบแม่กลองนะครับลำใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับที่นี่ จอดตางานอยู่ริมทะเลนะครับ และนี่คือบรรยากาศโดยรอบๆของป้อมพระจุลนะครับ ป้อมพระจุลศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม รายงานจากบล็อกเกอร์ราศีสไล โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต นะครับ